ยังไม่ทันได้ถามเลยเอาใหม่ไหมเอาใหม่
ฉากยื่นน้ำ
โอ้ยนะ
take ที่11นะครับ take ที่11แล้วนะครับ
ทุกคนออกมา
เก็บไว้แต่ตอนเย็น
เจอกันครั้งแรกค่ะ นักแสดงของเรา ก็คือใครเป็น A คะใครเป็น A ใครเป็น B และใครเป็น C
น่าจะเหลือคนเดียว
เหลือคนเดียวแล้วนะคะ ก็วันนี้ สามคนนี้คงเหนื่อยกันน่าดู เช้านี้เรายังสดใสอยู่นะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นอีกทีนึง
เดี๋ยวเราถ่ายตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย เราสองคน
ชื่อจ้าจ๋า
เป็นไงบ้างวันนี้ตื่นมาตั้งแต่กี่โมง
6:20ค่ะ
พี่เขานัดกี่โมงพี่เขานัดกี่โมง7 โมง
ที่คณะ
เมามอยได้เป็นไงบ้าง กับฉากที่1และฉากที่2ของวันนี้
ยังได้อยู่ค่ะยังไม่ค่อย
เหมือนแบบว่า
แต่ง่วง
เหมือนคุยกันจริงๆอ่ะ
ก็คุยกันจริงๆนะ
เพราะว่า ไม่เพราะว่ามันไม่เขินเพราะว่าเหมือนแบบว่า
ชินก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว
ก็เลยไม่เขิน
เป็นไง วันนี้หวังว่าเราจะผ่านไปได้ด้วยดี
ขอให้เสร็จไว
สู้ๆค่ะ ของวันนี้นะคะ ออกมาตั้งแต่กี่โมงคะ
สวัสดีครับทุกคนออกมาตั้งแต่ประมาณวันนี้ตื่นสายครับตื่นประมาณ6 โมงกว่า
6 โมงกว่า
คือออกมาตอนนัด6:30มา6:30นะครับการทำงานที่ดีเราต้องตรงต่อเวลา
เยี่ยมจริงๆเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม โดนรับน้องมาแล้ว
จ๋าเป็นสายรหัสกับกิน อันนี้ไม่รู้จักแต่รู้ว่าอาจจะเป็นนั้นหนูก็ต้องเป็นคนทัก
ใช่แล้วจ๋าก็ต้องเป็นคนให้น้ำด้วย
ไม่หนูเป็นคนดีให้เขา
แต่หนูแต่ตัวหนูไม่
เพราะว่าเราเป็นลี่ไง
เป็นลี่เราเป็นลี่
เรา
ตามบท
เป็นนางงาม
ตามบทตามบท
มันต้องเอาความ make sense ด้วยบางอย่าง
เราแบบเนี่ยใจดีเป็นคนจิตใจดีมากๆใจดีมากๆเป็นคนจิตใจดีมากๆแล้วแบบ
ใช่หนูไม่ได้เป็น
ในมือมีน้ำอยู่ขวดนึง อารมณ์
เป็นงานบีบที่
ทำไมไม่เอาผ้าเช็ดหน้าให้ล่ะ
ไม่เป็นไรเราอยากได้น้ำเอาสปอนเซอร์ไม่ได้ไม่มี
เหมือนเป็นความเคยชินที่แบบไม่ได้แบบต้องเป็นทางการมากอ่ะก็คือยืนไปก็เราก็ออกกำลังกายได้แบบ เหมือนแบบเราไม่ได้อยู่นิ่งไม่ต้องว่าแบบเกรงใจอะไรแบบนี้ เหมือนมันทำให้เรา relax มากขึ้นเหมือนคุยอ่ะแต่ถ้าเรายืน
เป็นไง
ทำตัวอย่างการออกกำลังกายให้น้องดูซิเฟิร์น
อะไรเนี่ย ก็คือ
ออกกำลังกายให้ดูหนึ่ง นะคะ blocking เบื้องหลัง
ชอบจังเลยเดี๋ยวตัวเปียกกันมาก
เดี๋ยวได้ยัง
ได้แล้ว มันก็เหมือนเหนื่อยอยู่นะ
มันก็เหมือนเหนื่อยอยู่นะ เออมันก็เหมือนเหนื่อยอยู่ เหนื่อย คือน้ำหมดขวดแล้วนะคะ
ดูการใช้น้ำนะฮะดูการใช้น้ำ
ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกาซึ่ง เราต้องควรที่จะไปสถานีต่อไปแล้วนะคะแต่ว่าฉากนี้เรายังไม่เสร็จเลยค่ะก็คือฉากยื่นน้ำค่ะทุกคนดูนะคะ
น่าจะตัดก่อนได้
เย่
เดี๋ยว
พี่บอกยังไม่ทันได้ถามเลยรู้ไหมเนี่ยเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ฉากยื่นน้ำ
โอ้ยนะ
เทคที่11 นะครับ
คือด้านความไกล
เทคที่11แล้วนะครับ
โอเคทุกคนออกมา
นะคะผู้กำกับของเราปล่อยผ่านไม่ได้เลยนะคะคนนี้
ใสสดใสสดใส7 โมงเช้าไง7 โมงเช้า
เขียนละหนึ่ง คนนี้ต้องเล่นบทเศร้านะคะไม่ได้คุยกับเพื่อน
ไม่ได้คุยกับเขา เศร้า
ก็คือเพื่อนนะคะต้องไปกับรุ่นพี่นะคะ
หิวข้าวรุ่นพี่
ก็คือหิวข้าวนะคะกำลังคุยกันว่าเที่ยงนี้เราจะกินอะไรกันดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่กองของทั้ง3เพลงของเรานะคะ เพลงชอบก็พูดออกมาหรือว่าชอบก็บอกมา แล้วก็ฉันไม่เป็นไรแล้วก็ความจริงที่ไม่ได้บอก แล้วเราอยู่กับนักแสดงของเราค่ะ
นี่ค่ะนักแสดงของเรา
แสดงของเราตอนนี้
น้ำอร่อยมากครับจากร้านชิปดิ้ง
นี่คือสปอนเซอร์เหรอ
ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ
ไม่มีครับแต่ข้าวก็ดีนะข้าวก็ดี
เข้าเลยเข้าเลย
<laughs> ไม่มีแต่ข้าวก็ดี
นี่ก็คือนางเอกเอ้ยไม่ เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่านักแสดง
นาย
เติมพลัง
นักแสดง C กับนักแสดง A นะคะอ่ะสัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์นักแสดงเราหน่อยวันนี้เป็นไงบ้าง
เขาเรียกว่า เป็นนักแสดงลีดของแต่ละเพลง ไม่มีใครเด่นมากกว่าใคร
เพราะทุกคนจะมีเพลงของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ทุกคนจะมีเพลงเป็นของตัวเองที่ตัวเองจะเป็น
ตัวเด่นนะคะ
ใช่
อร่อยอ่ะ <laughs> อร่อยมาก อืม
เห็นไหมพอน้ำตาลเข้ากระแสเลือดแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองใช่
อะไรอ่ะ ก็คือโฆษณาโดยที่ไม่ได้โฆษณา tie-in โดยอัตโนมัติเลยค่ะ
ไม่มีค่าไม่มีค่าตัวเลย
พร้อมละ
พร้อมแล้ว ดูดหนึ่งอึกแล้วก็คือแบบมีพลังขึ้นมาทันที นี่ค่ะพุ่งเลยค่ะ
เป็นชีส ทุกครั้งเราจะเอา นักแสดงของเรามาแกล้งทุกครั้ง อันดับแรกคือเฟิร์นพอตเตอร์ผู้กำกับมันจะแกล้งเราก่อน
แก๊งนักร้องแล้วกันนะ
แกล้งเราก่อนปุ๊บเราก็จะมาแกล้งนักแสดงต่อ เพื่อที่จะเข้าเทียมกัน
กี่เทคคะวันนี้เดินกี่เทคแล้วคะน่าจะหลายกิโลนะคะ
ปิดวงแหวนได้แล้ววันนี้
มาแล้วค่ะคนเหงาของเรานะคะ
นานก็แหละ
คนเหงาแห่งปี
ชาร์จแบตแล้วมัน อันนั้นอ่ะ
เหงาจริง
เหงามากไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยไม่มีบทเลย
ไม่พูดอะไรเลย มาพูดแต่ด้านหลังหมดเลย
วันนี้เราจะมาถ่าย story MV ยาว กันนะคะ
3 เพลงนะคะซึ่งจะเป็น
3เพลงรวด
หนังสั้นเรื่องหนึ่งได้เลยนะคะ
ซึ่งนักแสดงที่มาวันนี้ก็คือโดนหลอกมากันทั้งนั้นนะ
ไปค่ะ
ไปดูน้องคนแรกกันค่ะ คนนี้ น้องจ๋า ก็คือ โดนหลอกมา
ให้ทำหน้าเศร้าตลอดเวลา
ใช่ บทของเราเป็นยังไงครับบทของเรา
ส่วนของหนูก็คือไม่พูดกับใครเลยค่ะ
บ้ามีบทพูดอยู่
พี่เฟิร์นบี พี่เฟิร์นเพิ่มกับบีฟว่ายังไงบ้างคะ
บีว่าให้ ทำหน้าเศร้าอย่างเดียว อยู่หลังเพื่อนด้วยไม่มีใครคุยด้วยเลยค่ะ
ก็คือน้องคือน้ำลายบูดเลยนะไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ
ไม่ตอนเช้ามันยังไม่ใช่ช่วงของเรา
เออ
ไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาอ่ะเตือนคนต่อไปค่ะ
นี่ อีกคนนึง น้องนิ้ง
หนูก็คือยิ้มทั้งเรื่องเลยค่ะ
โลกสดใส
ไม่รู้อะไรก็สงสัยทั้งเรื่องแล้วก็ยิ้มแบบ ยิ้มจนเหงือกแห้งไปเลย
น้องได้
ยิ้มจนเหนื่อยเลยค่ะ
พลังใบ
บีฟก็คือพูดเรื่องกินกัน
สู้แดด
ต่อไป
อยากรู้ว่าสองคนนี้คุยอะไรกันทั้งเรื่องเลยคะทั้งเรื่องก็คือคุยเรื่องอะไรกันอยากรู้
ก็เรื่องอาหารของกินเที่ยว อะไรเงี้ย ใช่
เรื่องของกินจะเป็นหลัก
ให้สมจริงให้สมจริง
กินจะเป็นหลัก ซึ่งมันก็คือเรื่องจริงด้วยแหละ
ก็คือจริงจังเลย
ก็คือสามคนนี้เพิ่งมารู้จักกันครั้งแรกไม่เคยรู้จักกันเลย เป็นยังไงการทำงานร่วมกัน
ก็ดีนะ
โอเคไหมรีแลกซ์ไหม
friendly ดีนะพูดถึง
ก็คือในเรื่องนะคะ ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเอาในเรื่องก่อน
เรื่องนี้เป็นพี่
เป็นเรื่องพี่
ใช่
เป็นรุ่นน้อง
นี่นะ และในชีวิตจริงค่ะและในชีวิตจริง
ชีวิตจริงเนี่ยน้องสุดเลย
<laughs>
ใช่
คนแล้วรถเยอะจริง
มันจริงมันจริงนี่ไงรถผ่านไงจังหวะรอรถ
พอจะคิดว่าเรียกกินแล้วเนี่ย
สรุปเขาหยุด
เรียกแท็กซี่เขาคิดว่าเรามาเรียกแท็กซี่กัน
โอเค พร้อมพร้อม กล้องยังไม่พร้อม
ลองกลับให้ผ่านหรือไม่
ยังขออีกเทค
ขออีกเทค
นี่แต่ก็ได้อยู่นะ
ได้แล้ว
เอาข้างหน้าทีเนี้ย เอามือออกสะบัดมือออก
เดินไกลไปแล้วไกลไปแล้ว
ทานรถล้มนี่ก็คือเข้าโรงพยาบาลแล้วนะก็คือถ่ายกันต่อเลย
โฆษณาชมเว็บอีกหนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะ
โอเคค่ะตอนนี้ถ่าย
อันนี้คือนักแสดงนะคะ ของเรา
ใต้แดดสรหี
ไม่รู้ดิ นี่ก็คือนักแสดงของเราลงสตอรี่
เฮ้ยน่ารัก
จริงๆนะคะ ชมตัวเองหนึ่งกลุ่ม อาหารมาดูนะคะนี่คือสภาพของผู้กำกับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้โอ้โหดูบท
ครึ่งเช้ายังไม่ได้เสร็จหมดเลย
ยังไม่ผ่านพ้นเลยค่ะ ดูอีกคนนึงก็คือจะหลับแล้วค่ะสภาพ ไม่ไหวแล้ว
จะมาเก็บโมเมนต์ตอนบ่าย 3ก่อนเลยนะ